โดยทั่วไปแล้วทุกคนจะรู้จักเบลล่าในนามเบลล่า Top สิบ Pretty ค่ะ ก็ของประเทศไทย ก็เพราะว่าติด Top สิบ ของ Pretty ประเทศไทยมาหลายปีแล้วค่ะ ค่ะ และแต่ว่าบางคนช่วงนี้จะรู้จักในนาม Pretty Investor ค่ะ เป็น Pretty ที่เข้ามาเริ่มลงทุนหรือว่ารู้จักในการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ งานแรกคืองาน Pretty ค่ะ มีความตั้งใจว่าอยากที่จะหาเงินเอามาใช้ให้มันครอบคลุมกับกับค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถที่จะเอามาดูแลที่บ้าน แล้วก็ส่งน้องชายเรียนได้ค่ะ นอกเหนือจากงานพริตตี้แล้วนะคะ ก็ อย่างที่บอกว่าคนรู้จักในนาม Pretty Investor แน่นอนว่าจะต้องเป็นการลงทุนหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนค่ะ หลักๆแล้วก็คือจะมีเทรดหุ้นค่ะ แล้วก็ซื้อเพื่อลงทุนแล้วก็เพื่อเก็งกำไรค่ะ เพื่อที่จะหากระแสเงินสดรวมถึงปั้นพอร์ตตัวเองให้โตขึ้นในอนาคตค่ะ ณตอนนี้ค่ะ ถ้าถามจริงๆ ใจรักงานการลงทุนมากกว่า เกี่ยวกับ Investor มากกว่า เพราะเป็นงานที่ใช้ skill ของเราที่นอกเหนือจากความสวยหรือว่าการรูปร่างภายนอกอะไรเงี้ยค่ะ ให้เป็นประโยชน์ นอกจากนี้แล้วยังเป็นงานที่สามารถต่อยอดในอนาคตได้ แล้วก็เป็นงานที่คนจะเห็นคุณค่าของเรามากขึ้นด้วยค่ะ เรื่องของโปรเจกต์นี่มีเยอะมาก <laughs> โปรเจกต์แรกนะคะที่ตั้งไว้ก็คือการทำเพจเหวี่ยงหุ้นให้เป็นที่รู้จักค่ะ เพจนี้เบลไว้สำหรับแชร์ประสบการณ์เรื่องการลงทุนรวมถึงให้ความรู้เบื้องต้นเบื้องต้นเกี่ยวกับนักลงทุนแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายที่จะเขียนหนังสือต่อไปในอนาคตด้วย รวมถึงมีคอร์สสัมมนาที่ให้ความรู้กับนักลงทุนด้วยค่ะ แล้วก็โปรเจกต์ส่วนตัวเนี่ยก็จะมีเป็น Pretty Investor ค่ะ ก็คือการให้ความรู้กับเพื่อนๆ Pretty แล้วก็ต่อยอดไปทำงานเกี่ยวกับด้านการเงิน เป็น Ambassador ด้านการเงิน รวมถึงเป็น Marketing ในอนาคตค่ะ